สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เสนอ ราชกุมารีนารีรัตน์ 6 ทศวรรษจรัสเจริญ
งามพระจริยวัตรบาทบงกช งามพระอิสริยยศปรากฏสมัย งามพระเนตรงามน้ำพระหฤทัย งามพิสัยทัศน์ธรรมเทิดธำรง บรมราชกุมารีนารีรัตน์ ห้ารอบนักกษัตริย์พิวัตรประสงค์ ถวายใจจงรักภักดีพระองค์ ขอจงทรงพระเจริญจรัสนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เจ้าหญิงน้อยแห่งสยาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ยังความปิติยินดีแก่พสกนิกรไทยทั่วล่า
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์